สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Tech Anc นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนหาเงินเข้าสู่บัญชีของ Truemoneywallet นะครับ หกสิบ บาทด้วยกันนะครับ ผมก็ได้รับการชำระเงินอยู่ที่ หกสิบ บาทจุดสี่สิบสอง สตางค์นั่นเองนะครับ เมื่อวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เวลาก็คือ สองทุ่มยี่สิบเก้า นาทีนะครับ เมื่อ หนึ่งชั่วโมงกว่าที่แล้วนั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นแอปอะไรเนาะ วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปนี้กันเลยนะครับ ซึ่งแอปที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้นะครับ ก็คือเป็นแอปที่มีชื่อว่า BuzzBeck นะครับ ก็คือเป็นแอปนี้เลยทุกคนนะครับผมนะ ซึ่งอันนี้คือเป็นเครื่องใหม่ก็คือโทรศัพท์ใหม่ของผมนะ ก็คือผมก็ยังไม่ได้กดติดตั้งหรือไม่ก็ยังไม่ได้กดดาวน์โหลดแอปนี้นะครับ ก็ใครที่ต้องการที่จะเล่นแอปนี้นะครับผมนะ ก็ไปกดดาวน์โหลดหรือไปค้นหานะครับ ก็พิมพ์คำว่าอ่า BuzzBeck นะครับ แบบนี้เลยทุกคนเนาะ อ่า มันก็จะขึ้นแบบนี้เลยเนาะ แล้วก็เราก็กดคำว่าติดตั้งเนาะ BuzzBeck ที่จริงก็คือจะมีการดาวน์โหลดอยู่ที่ สิบ ล้าน M นะครับ แล้วก็รีวิวก็ประมาณนี้นะครับ สี่จุดหก นะครับ ดาวก็คือ สามสิบเจ็ด เค หรือ สามหมื่นเจ็ดพัน คนนั่นเองนะครับ ก็โอเคนะ เดี๋ยวเราไปกดนะครับ ไปดูกันนะครับว่าแอป BuzzBeck นี้นะครับ มันคือแอปอะไรกันนะครับ ก็ให้เรามาที่คำว่าเกี่ยวกับแอปนี้นะครับ พอเรากดเข้าไปนะครับผมนะ ก็จะมีคำอธิบายของแอปนะครับ ก็เขาก็เขียนว่าอ่านข่าวด่วนนะครับ รับเงินฟรีนะ วิดีโอตลกและน่ารัก ข่าวด่วนนานาชาตินะครับ ก็คือถ้าสรุปง่ายๆ คือเป็นการอ่านข่าวนะ แล้วก็การดูวิดีโอนะครับ แล้วก็สะสมเหรียญนั่นเองนะครับ แล้วก็นำเหรียญที่เราได้รับมาจากการที่เราไปอ่านข่าว จากการที่เราไปดูวิดีโอ จากการที่เราไปเช็คอินรายวันนะครับ จากการที่เราไปแนะนำเพื่อนนะครับ แล้วก็จากการที่เราไปทำภารกิจนะครับ ก็คือของการไปดาวน์โหลดแอปต่างๆนะครับผมนะ เราก็จะมารวมกันแล้วก็มาถอนเงินนั่นเองนะครับ อ่า ก็อันนี้คือเป็นที่มาที่ไปของการถอนเงินนะครับ ก็เขาก็บอกตรงนี้เลยนะครับว่ารางวัลเงินสดนะครับ ผู้ใช้สามารถที่จะรับคะแนนจาก BuzzBeck ได้นะ ก็คือจากการที่เราอ่านข่าวนะ ตรงนี้นะ แล้วก็เช็คอินนะ แล้วก็เชิญเพื่อนนะ แล้วก็ cash out นะครับ ก็คือง่ายๆ แล้วถ้าเราทำสามขั้นตอนนี้ก็คือเชิญเพื่อนอ่านข่าวแล้วก็เช็คอินทุกวันนะ เราก็มีโอกาสที่เราจะไปถอนเงินหรือรับเงินจากแอปนี้นะครับ ก็ต้องบอกกันนะครับว่าแอปนี้นะครับจ่ายเงินจริงทุกคนเนาะ สามารถที่จะจ่ายเงินนะเข้าสู่บัญชีของธนาคารนะ แล้วก็แล้วก็เข้าสู่บัญชีของ True Money Wallet แล้วก็เติมเงินมือถือนั่นเองนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นของ BuzzBeck นะครับผมนะ ก็ตอนนี้มียอดดาวน์โหลดอยู่ที่ สิบ ล้านครั้งนะ แล้วก็อ่าเปิดตัวเมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายนนะครับ สองพันห้าร้ หกสิบสอง หรือเปล่าใช่ทุกคน หกสิบสอง เนาะแล้วก็อัปเดตล่าสุดก็คือ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับอ่าโอเคครับผมนะก็อ่าในส่วนของแอปนี้นะเดี๋ยวผมจะ กด เปิดตรงนี้แล้วกันเนาะอ่าอันนี้คือเป็นข่าวด่วนนะครับอันที่จริงคือในหน้าเว็บไซต์ก็ในหน้าแอปมันไม่เป็นแบบนี้นะมันไม่ตรงกันเลยทุกคนเนาะโอเคเดี๋ยวผมจะกดดาวน์โหลดแล้วกันเนาะกดติดตั้งนะครับกดคำว่าติดตั้งตรงนี้เลยทุกคน กดปั้งนะครับแล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับระหว่างที่ระบบกำลังดาวน์โหลดแอปอ่า BuzzBreak อยู่นั่นเองนะครับอ่าตอนนี้ก็สามนาทีกว่าแล้วนะครับอ่าก็ อ่าโอเครอสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคครับผมนะเดี๋ยวเราก็มากดคำว่าเปิดตรงนี้เลยนะของเพื่อนๆอาจจะไม่ขึ้นแบบนี้ของผมเขาจะอ่า ตรวจสอบก่อนว่าแอปนี้มีไวรัสหรือเปล่านั่นเองนะครับอ่าหน้าตาของแอปก็ประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับอ่าอันนี้คือมันก็จะเด้งว่าให้เรากดดูนะมันจะขึ้นโฆษณานะเราก็ดูโฆษณาหนึ่งครั้งเราก็รับรางวัลเลยนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย คะแนนด้วยกันนั่นเองนะครับตอนนี้นะครับมีเมนูอะไรบ้างนะครับผมนะก็มีเมนูบ้านนะเมนูวิดีโอนะแล้วก็เมนูบวกนะก็คือเมนูโพสต์นั่นเองเหมือนกับว่าโพสต์ฐานะ status เหมือนใน Facebook นั่นแหละนะครับแล้วก็เมนูสะสมแต้มอันนี้คือเมนูที่ว่าถ้าเราอยากดูถ้าอยากถ้าเราอยากรู้ว่าการหาคะแนนจากแอป BuzzBreak จากไหนบ้างเราก็มากดดูที่สะสมแต้มตรงนี้แล้วก็เมนูกระเป๋าสตางค์เนาะอ่าเมนูกระเป๋าสตางค์ก็คือเมนูของการถอนเงินนะแล้วก็การล็อกอินนั่นเองนะครับเมนูบ้านก็คือเมนูของการอ่านข่าวนะครับผมนะอ่าแล้วก็เมนูดูวิดีโอก็คือเป็นการดูวิดีโอนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปล็อกอินกันนะครับแต่ว่าผมไม่ได้ล็อกอินในส่วนของวิดีโอนี้นะเพราะว่า ผมมีบัญชีอยู่แล้วทุกคนนะถ้าผมล็อกอินใหม่มันจะบล็อกนั่นเองนะห้ามมีเกินสองบัญชีไม่งั้นอาจจะถูกบล็อกได้นั่นเองนะครับโอเคกดเข้าสู่ระบบตรงนี้ได้เลยหรือจะกดที่คำว่ากระเป๋าสตางค์นะครับ อ่าผมกดที่กระเป๋าสตางค์เนาะการสมัครบัญชีของแอป BuzzBreak จะสมัครโดยใช้ Facebook นะครับอ่าเราก็หรือเราจะสมัครผ่านอื่นๆนะก็กดคำว่าอื่นๆตรงนี้นะครับมันก็จะโผล่มาก็คือเป็นการสมัครผ่านอีเมลหรือผ่าน Google นั่นเองนะส่วนตัวผมสมัครผ่าน Facebook นั่นเองนะครับเพราะมันง่ายเองนะครับอ่าก็กดเชื่อมต่อกับ Facebook แล้วก็ยอมรับไปก็ถือว่าเป็นการสมัครนั่นเองนะครับโอเคห้ามใช้หลายบัญชีนะห้ามใช้ มากกว่าหนึ่งบัญชีไม่งั้นคุณอาจจะโดนแบนได้นะครับอ่าถ้าคุณรอดก็ถือว่าโชคดีไปนั่นเองนะครับผมโอเคก็ปิดไปเนาะเพราะว่าผมไม่ได้สมัครนะครับในส่วนของวิดีโอนี้เนาะ พอเราสมัครมาเนาะวิธีการใส่รหัสเชิญเพื่อนนะก็มันจะมีตรงนี้ทุกคนนะเป็นหนึ่งทับสามถ้าจะไม่ผิดเนาะแล้วก็กดกดไปแล้วก็จะมี ให้เรากรอกใส่รหัสเชิญเพื่อนเราก็สามารถใส่ได้นะครับการถอนเงินก็ไปที่กระเป๋าสตางค์เนาะแต่ว่าอันนี้คือมันไม่สามารถดูได้เพราะว่าผมไม่ได้เข้าสู่ระบบนั่นเองนะครับโอเคก็วิดีโอนี้ก็สั้นๆประมาณนี้แล้วกันเนาะก็อยากบอกว่าแอป BuzzBreak นี้นะครับยังจ่ายเงินจริงอยู่นะถ้าใครยังไม่เคยเล่นก็ไปโหลดเล่นกันได้เลยนะครับอ่าโอเคก็สำหรับวิดีโอนี้ผมก็ ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ขอบคุณครับ ที่รับชมนะครับ